พระธรรมวิวรณ์ในไบเบิล ไม่ใช่คำพยากรณ์ แต่คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นตามกาลเวลาของพระเจ้า และตราที่ 6 ก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว เพื่อจะยืนยันถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นและสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป หากเราทุกคนจะเข้าใจผลของตราที่ 6 ได้ เราจะต้องเข้าใจและจดจำเหตุการณ์ที่เป็นไปของตราที่ 1 ถึง 4 ที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง และส่งต่อภัยพิบัติเหล่านั้นให้แก่กันและกัน ราวกับปฏิกิริยาลูกโซ่ของอาวุธนิวเคลียร์ จากประเทศหนึ่งไปถึงอีกประเทศหนึ่ง ตราที่ 1 อเมริกาซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากทวีปอื่น ในมหาสมุทรแอตแลนติก ปลอดภัยจากการรุกราน ในพัฒนากฎหมายการเมืองและการปกครอง จนมีเสถียรภาพในชีวิตและทรัพย์สิน ก่อให้เกิดระบบเศรษฐกิจที่มั่งคั่ง สะสมฐานะทางการเงิน จนมีระบบการศึกษาที่ก้าวหน้า เป็นประเทศที่พระเจ้ากำหนดให้เป็นผู้นำของโลก ในฐานะวีรบุรุษม้าสีขาว และอยู่เพื่อรอคอยกาลเวลาของพระองค์ ตราที่ 2 ญี่ปุ่นคือประเทศที่มีแผ่นดินทั้งหมดเป็นเกาะ อยู่ห่างจากอเมริกาในอีกซีกโลกทางมหาสมุทรแปซิฟิก ประเทศซึ่งเชื่อมั่นว่าพระจักรพรรดิผู้เสด็จมาปกครองนั้น เป็นเทพเจ้าผู้ลงมาจากสวรรค์โดยตรง มีสัญลักษณ์เป็นธงชาติวงกลมสีแดงเข้ม จึงถูกกำหนดให้เป็นผู้มอบความตาย โดยการขี่ม้าสีแดงเข่นฆ่าและทำลายรุกรานประเทศอื่น ด้วยอาวุธเคมีและระบบทหารที่มีความโหดร้าย มีเป้าหมายเพื่อจะแผ่ขยายจักรวรรดิออกไปไกลอย่างต่อเนื่องในเอเชียแปซิฟิก ตราที่ 3 สหภาพโซเวียตหรือรัสเซียในปัจจุบัน ประเทศที่ม้าสีดำวิ่งเข้าไปเพื่อทำให้กาลเวลาของพระเจ้าเกิดขึ้นจริง โดยมอบความกันดารอาหารอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้น ให้กับแผ่นดินที่อยู่รอบทะเลสาบดำหรือประเทศยูเครนในปัจจุบัน มีผู้คนต้องตายจากความอดอยากจากระบอบการปกครองของโซเวียตกว่า 5 ล้านคน และรัสเซียยังมีความพยายามที่จะเป็นผู้นำของโลกอย่างต่อเนื่อง จนเกิดข้อพิพาทขัดแย้งมากมายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตราที่ 4 เยอรมันผู้ขี่ม้าสีกระเรียว สีกระเรียวคือสีเขียวตุ่นที่มีลักษณะสีซีด กองทัพนาซีได้เคลื่อนพลเข้ายึดยุโรปได้ทั้ง 4 ทิศ โดยชุดเครื่องแบบทหารสีกระเรียวที่มีเอกลักษณ์ตามที่ไบเบิลได้พยากรณ์ไว้อย่างแม่นยำ เยอรมันนาซีมอบความโหดร้ายให้กับโลกได้จดจำ โดยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวผู้เป็นประชากรที่รักของพระเจ้าไปกว่า 6 ล้านชีวิตในเวลาเพียงแค่ 4 ปี และยังเข้ารุกรานประเทศอื่นด้วยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไปอีกกว่า 50 ล้านชีวิต จากผลต่อเนื่องของกันและกันจากตราที่ 1 ถึงที่ 4 ก็ส่งผลให้ตราที่ 6 ได้เกิดขึ้น จุดจบที่มีเพียงครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของโลก และคำพยากรณ์ก็ได้เกิดขึ้นจริง เช้าวันที่ 6 สิงหาคม 1945 อเมริกาผู้เป็นหนึ่งในจตุอาชาม้าสีขาว ประเทศผู้ร่ำรวยได้เงินและเทคโนโลยี ได้นำอาวุธที่สร้างขึ้นจากขุมพลังสมองของชาวยิว ไปกำราบจักรวรรดิญี่ปุ่นซึ่งจับมือกับกองทัพนาซีในการก่อสงครามโลกครั้งที่ 2 อาวุธนิวเคลียร์ของอเมริกาถูกจุดระเบิดขึ้นเหนือเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิ มีผู้เสียชีวิตทันที 300,000 กว่าคน และล้มตายจากพิษรังสีอีกหลายล้านกว่าคน หลังสิ้นเสียงระเบิด ทั้งโลกก็ตกอยู่ในความเงียบงัน และความมืดมิดก็ได้เข้าปกคลุมเหนือเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิ สายฝนที่ชะล้างลงมา ราวกับน้ำตาของพระผู้สร้าง ที่ต้องการชะล้างหายนะที่ได้เกิดขึ้น เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิที่เคยรุ่งเรืองและมีประชากรอยู่กว่า 500,000 คน เคยเต็มไปด้วยบ้านเรือนและอาคารร่วมสมัย ถูกลบหายไปจากพื้นแผ่นดิน ราวกับต้องลมและไฟที่มาพร้อมกับพระพิโรธของพระเจ้า ผู้ทรงสดับฟังเสียงร้องคร่ำครวญของดวงวิญญาณชาวยิวที่ต้องทนทุกข์ทรมานและเป็นประชากรที่รักของพระองค์ ญี่ปุ่น ยอมแพ้ทันทีภายในเวลาแค่ 4 วัน เป็นจุดจบของสงครามโลกครั้งที่ 2
คือว่าสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เพราะว่าเป็นสงครามที่ทุกประเทศมีส่วนร่วม มีแค่14ประเทศเท่านั้นที่ไม่ได้ร่วมในสงครามโลกครั้งที่สองนี้ ทำไมอเมริกา จึงต้องเป็นจตุอาชาม้าสีขาว และทำไมต้องได้รับชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะพระเจ้ามีแผนการอันยิ่งใหญ่ สำหรับสหรัฐอเมริกา อเมริกาจะต้องมีความร่ำรวย และ รับบทบาท ที่พระเจ้าลิขิตไว้ ในบทเศคาริยา บทที่ 5 ข้อที่ 5 ถึง 11
อเมริกาเป็นผู้ที่ทำให้ตราผนึกทั้งสองดวงนั้นได้สำเร็จเป็นจริง คือเป็นผู้ที่ทำให้ตราที่ 6 นั้นเกิดขึ้นด้วยอาวุธนิวเคลียร์ และก็เป็นผู้ที่ทำให้ตราที่ 1 นั้นสำเร็จลงไปด้วยเช่นกัน โดยการคว้าชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่ 2 ตามพระธรรมวิวรณ์ที่เขียนไว้ว่า ข้าพเจ้ามองไปเห็นม้าขาวตัวหนึ่งอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้า ผู้ขี่ม้านี้ถือธนู เขาได้รับมงกุฎและควบม้าออกไป อย่างผู้พิชิตที่ตั้งใจออกไปพิชิตศึก และอเมริกาก็เป็นผู้ที่ตั้งใจออกไปพิชิตศึกนั้น ด้วยการไปกำราบญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่ 2 และอเมริกาก็คว้ามงกุฎมาได้อย่างที่ตั้งใจ
ทำไมว่าตราประทับที่ 6 ก็คือระเบิดนิวเคลียร์ ก็เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ประวัติมนุษยชาติ สามารถมีอำนาจในการทำลายล้างทั้งโลกได้ และก็ตราประทับที่ 6 มันสอดคล้องกับเนื้อหาเหตุการณ์ของนิวเคลียร์ในตราประทับที่ 4 สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังมีการกล่าวถึงว่าทั่วโลกเนี่ยหลังจากมีระเบิดปรมาณูแล้วทั่วโลกได้สร้างหลุมหลบภัยตรงตามวิวรณ์ที่ได้ลิขิตไว้
โลกได้ผ่านช่วงเวลาที่โหดร้ายของจตุอาชาทั้ง 4 และตราทั้ง 7 ที่มีความสัมพันธ์ต่อกันและกันอย่างยาวนาน ความกันดารอาหารในบางพื้นที่ของโลก โรคระบาดในบางเมืองใหญ่ ความยากจนที่กระจายตัวออกไป การเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 การคิดค้นอาวุธนิวเคลียร์ ชัยชนะของอเมริกา และความพ่ายแพ้ของนาซีและญี่ปุ่น สิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องเกิดขึ้นอย่างสัมพันธ์ต่อกันและกัน เพื่อให้หมายสำคัญที่สุดอันหนึ่งได้เกิดขึ้นในแผ่นดินโลก
ตราประทับ 1 ถึง 6 ก็คือสงครามโลกครั้งที่ 2 ส่วนตราประทับที่ 7 ก็คือเปิดช่วงที่ 2 ของพระธรรมวิวรณ์ก็คือแตร 1 ถึง 7 การสำเร็จของสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นการสำเร็จพันธสัญญาเดิมที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นการยืนยันในพันธสัญญาใหม่ ว่าพระเยซูคือพระเมสสิยาตัวจริง ผู้ที่เปิดตราประทับและสำเร็จพระวจนะทำให้ประเทศอิสราเอลได้กำเนิดขึ้นมาใหม่ ในปี 1948 หลังจากสิ้นชาติไปกว่า 2,000 ปี
ดวงวิญญาณชาวยิวใต้แท่นบูชา หมายถึงเหตุการณ์ที่ชาวยิวถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ที่ชาวยิวต้องถูกฆ่าและเผาศพทิ้งทั้งร่างกายนั้น ก็เนื่องมาจากบาปที่บรรพบุรุษได้ร่วมกันตรึงกางเขนองค์พระเยซูคริสต์ไว้ และได้ขอสาปแช่งลูกหลานของตัวเองไว้ ตามพระธรรมมัทธิวบทที่ 27 ข้อที่ 19 ว่า ให้เลือดของพระองค์ตกอยู่กับพวกเราและลูกหลานของเราเถิด เมื่อชาวยิวได้ชดใช้บาปของบรรพบุรุษด้วยการตายกว่า 6 ล้านชีวิตแล้ว พระเจ้าจึงได้สวมเสื้อสีขาวให้แก่พวกเขาใหม่อีกครั้ง ซึ่งหมายถึงการกลับคืนดีและเป็นประชากรที่รุ่งเรืองของพระองค์ โดยทำให้ชาวยิวได้มีแผ่นดินเป็นของตัวเองอีกครั้ง หลังจากที่ต้องกระจัดกระจายไปทั่วโลกกว่า 2,000 ปี โดยมติสหประชาชาติได้รับรองประเทศอิสราเอลขึ้นเมื่อปี 1948 ตามที่พระธรรมอิสยาห์บทที่ 11 ข้อที่ 12 ได้เขียนไว้ว่า พระองค์จะทรงชูธงขึ้นเพื่อประชาชาติทั้งหลาย และรวบรวมเชลยอิสราเอลกับชนยูดาห์ที่กระจัดกระจายไปกลับคืนมาจากสี่มุมโลก และพระธรรมมัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 32 พระเยซูคริสต์ได้พยากรณ์ถึงไว้ว่า จงเรียนอุปมาเรื่องต้นมะเดื่อ เมื่อใดที่กิ่งของมันเริ่มแตกหน่ออ่อนและออกใบแล้ว ท่านทั้งหลายก็รู้ว่าฤดูร้อนใกล้จะมาถึง และการเกิดประเทศอิสราเอลในปี 1948 คือหมายสำคัญในการเริ่มต้นนับไทม์ไลน์ของยุคสุดท้ายตั้งแต่นั้นมา ต้นมะเดื่อได้แตกหน่ออ่อนและออกใบใหม่อีกครั้งในชื่อใหม่ว่าประเทศอิสราเอล และฤดูร้อนของพระเจ้ากำลังจะมาถึงในอีกไม่นานนี้ คุณได้เตรียมพร้อมฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึงหรือยัง